เปิดมาก็ได้แล้วโมซิน บอกแรก ไป ไปหลังแอนไป ไป หัวแตกไป ไป ตายไป ตายไป
ก่อนดูคลิปจบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ YouTube แฟนเพจ แล้วก็ TikTok ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ผมไปเล่น map ผีดีกว่า น่าจะสนุกกว่านี้ เอ้ย หมด map sniper เปิด map sniper เปิด ไปเล่น map sniper ดีกว่า ไปเราจะไปเล่นโหมด sniper กันดีกว่านะ ไหนดูหน่อย มันให้เราลงตรงไหน ลงโซนหลังคาตรงนี้ก็ได้นะ เพราะยังไงก็มีแต่ sniper อยู่แล้วล่ะ หลังคานี้อะเผื่อได้วิ่งมาตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้ต้องลงตรงนี้ก่อน เพราะตรงนี้มันจะเห็นรอบหมดเลย ก็จะได้เปรียบ
車両を探そう。
ซึ่งเกมนี้ผมแนะนำให้เปิด auto click ไว้ น่าจะ work ที่สุดแล้วล่ะ เปิดไว้ด้วย Bolt action เหรอ อ๋อ ถ้า bolt action มันจำเป็นต้องเปิดก็ได้นะเนี่ย ลืมดูเลย มันต้องมีคนลงกับเราอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงเลย เปิดมาก็ได้แล้ว Mosin บอกแรก ไป ไปหลังแอนไป หลังแอนไป ไป หัวแตกไป ไป ตายไป ตายไป จะมาดวลสไนกับพี่อ่ะ เร็วไป100 ปีไอ้หนูเว้ย ก็ยิงอยู่ข้างล่างนี้ไม่ใช่เหรอ
Surprise, motherfucker.
อะไร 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 จะมาสโคปเอียงโชว์อะไรฮะ โชว์อะไร เม็ดแรกถ้ายิงผมไม่โดนอ่ะ มีหนาวอ่ะ อันแน่ ได้ยินนะ ยิงใคร ยิงเราเหรอ อ๋อ หลังหิน ใช่เรายิงเขา เม็ดแรกก็ไม่โดนเหมือนกัน โดดเป็นกบเลยโดดเป็นกบเลย โผล่มาโผล่มาโผล่มา โผล่มาโผล่มา เป็นกบเลยกบ เป็นกบเลย นั่นแน่บนเขามีครับ ท่านแน่เปิดมาเม็ดแรก สามต้องมาแล้วจังหวะนี้ ยิงใคร ยิงใครยิงใครยิงใครเมื่อกี้ฮะ ได้ยินเสียงนะ เฮ้ยงูดินว่ะ เฮ้ยงูดินว่ะงูดินเฮ้ยงูดินงูดินงูดิน งูดินเหรอสะดุ้งไว้สะดุ้งแล้วสะดุ้งแล้ว งูดินสะดุ้งแล้ว เฮ้ย ไม่น่าเล่นเยอะ งูดินเหรองูดินเหรอ ก็ว่าเห็นอะไรยาวๆงูดินมันคานไปหาใครวะอ๋อคานไปหาบอท ไม่บอทเนี่ย ไม่บอทนี่ วิ่งเอ้าหมวกสามหมวกสามหมวกสามซะด้วย เฮ้ยหลบไปละหลบไปละเว้ยทำไมหมวกสามเมื่อกี้ล่วงนะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ล่วงเลยนะ เฮ้ยเสียงใคร เฮ้ย AW อ่ะ อ้าวไฟคอกนะ ไฟคอกนะ ไฟคอกนะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยปืนพกอะ มีก็เอาไว้ใช้ด้วยนะปืนพกอะ เขาเป็น AW อะเล่นอะไรกับเขาเยอะไม่ได้เมื่อกี้ อ๋อโอเคไอตัวนั้นไม่จบใช่ไหม โอ้โหโอ้โหวัดไหมล่ะ วัดไหมล่ะโผล่มาดิ โผล่มาดิ เติมเลือดก่อนก็ได้ เติมเลือดก่อนก็ได้ วัดไหมล่ะ วัดไหมล่ะฮะ ไอ้99เนี่ยฮะ ลานต้องกินไกล เราต้องกินไกลเอ้ย มีคนอยู่ในบ้านวะ ผมเห็นเขาวิ่งว่ะเมื่อกี้ เพ่ง วิ่งโชว์ไปเลย เรียกว่าวิ่งโชว์ไปเลย นั่นแน่ ฉันได้ยินเสียงเท้านายนะ
Surprise, motherfucker.
วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือ แต่ตัวบ้านน่าจะเป็นตัวนี้ครับ คิดว่านะ ต้องโดนงูฉกแน่ ดูทรงแล้วล่ะ อยู่ตรงไหนได้บ้างเนี่ย เฮ้ย ไม่มีที่เล่นเลยว่ะ มีแต่หญ้า หญ้าแล้วก็หญ้า วิ่งหาไปเลยแล้วกัน เพราะยังไงก็ต้องไก่ให้ได้นะ พยายามกระโดดหาครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเล่นแบบคลาสสิก เล่นโหมดคลาสสิกทั่วไปอย่าทำอย่างนี้นะ เขามีปืนกลนะ โอเค เรารู้ตำแหน่งเขาละ พยายามอย่าอยู่กับที่ เพราะถ้าเรารู้ตำแหน่งของเขาแล้วอะ ลุกสิ ลุกสิ ไม่ลุกอีกเหรอ ไม่ลุกก็ตายวงสิ <laughs> เย้ กินไก่อีกแล้ว ตึก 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 กินไก่ได้ง่ายๆเลย สไตล์ เคเค เลยกินไก่อย่างเงี้ย ฆ่าไป11ตัวเลยอะ damage ไป 1,100 เลยอะ กินไก่ง่ายๆอย่างนี้เลย กินไก่แบบไม่ต้องฆ่าตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายตายวง ตายให้เราเอง เขาไม่กล้าที่จะออกมาสู้กับเรา เขาสู้กับเราไม่ได้ AW 2 กระบอกอยู่ข้างหลังอะ โผล่มาก็หัวแตกเลย